สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เซ็ตของเราวันนี้นะครับ ก็ปิดไปเรียบร้อยนะครับ ลบไป สองจุดสี่สี่ จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม จุดนะครับ ตอนนี้ก็ราคาของ NVDR นะครับ NVDR ก็ออกมาเรียบร้อยนะครับ เวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับ เราก็จะมาอัปเดตกันนะครับ ราคาต่างๆนะครับ โดย เอ็ม เอ ไอ นะครับ ยังลบอยู่ เจ็ดจุดสี่เจ็ด จุดนะครับ อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบหกจุดสามศูนย์ จุดนะครับ สำหรับ เอ็ม เอ ไอ แล้วก็ Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ออนต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง บาร์เรลต่อดอลลาร์ แล้วก็ Brent Spot ก็บวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดห้าแปด บาร์เรลต่อดอลลาร์ ส่วนค่าเงินก็ดูเหมือนว่าจะอ่อนค่าขึ้นมานะครับ เมื่อเช้าก็อยู่ที่ สามสิบหก บาท แต่ตอนนี้อ่อนลงไปนิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเก้าห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับว่า Top ไฟว์ นะครับ คือ Net Volume นะครับว่ามีตัวใดบ้างนะครับ Volume ที่เข้ามามากสุดของวันนี้ก็คือ BANPU นะครับ วันนี้ก็ท่านนักทุนต่างประเทศก็เข้า BANPU ตั้ง ห้าสิบแปดจุดหนึ่งสี่ million นะครับ ราคาก็พุ่งขึ้นมาพุ่งยาวขึ้นมานะครับ ถึง แปด บาทนะครับ จังหวะก็ sideway ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเก็งกำไร BANPU นะครับ จากจังหวะนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของเขานั้นดีดกลับขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ เรามีโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไปนะครับ ถามว่าแค่นี้พอหรือยังนะครับ ก็บอกว่ายังไม่พอนะครับ เพราะว่าจะมีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปได้ต่อ เพราะว่าจุดสูงสุดของเขาก็คือ linear regression สูงสุดนะครับ ตรงนี้ก็จังหวะก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็กำลัง sideway ขึ้นไปที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นจุดที่จังหวะ sideway ขึ้นมา อนุญาตให้ราคาพุ่งขึ้นไปสูงนะครับ ทางทุนก็ลองก็เห็นนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่า BANPU นั้นถือว่าเป็นจังหวะที่ sideway ขึ้นไปน่าสนใจนะครับ มาที่อันดับที่สองตัวนี้นะครับ JMART นะครับ JMART นั้นนะครับ ราคาก็ย่อลงมานะครับ แต่ว่านักลงทุนต่างประเทศนั้นให้ความสนใจนะครับ เข้าไป volume สิบหก ล้าน จุดสองสี่ million นะครับ ราคาย่อลงไปนะครับ มันแตกต่างกันกับบ้านปูนะครับ บ้านปูนั้นก็ คือเข้าไปเต็มๆ แล้วก็มีแรงซื้อเข้าไป ส่วน JMart นั้นก็มีแรงซื้อแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็ย่อลงมานะครับ ราคาก็ sideway down ลงมานะครับ ตอนนี้ราคาของบ้านปูไอ้ JMart ก็อยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์หรือ หนึ่งศูนย์ บาทนะครับ ราคาก็ย่อลงมานะครับ ก็ราคาก็เป็นไปอย่างที่จังหวะของมันนะครับ ก็คือว่า เราก็ต้องรอจังหวะที่ช้อนซื้อของเขานะครับ ก็เหมือนกับนักทุนต่างประเทศนั้นให้ความสำคัญใน JMart นะครับ ก็โอกาสที่จะค่อยๆกระเถิบขึ้นมานะครับ เพราะว่า JFIN นั้นก็ยังคง sideway พุ่งขึ้นไปจาก หก บาทเป็น เจ็ด บาทนะครับ ก็กำลัง sideway ขึ้นไปสำหรับ JFIN นะครับ เราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับ JMart นะครับ มาดูตัวที่สามนะครับคือ CHG นะครับ CHG นั้น มี volume นะครับ พุ่งเข้าขึ้นมานะครับมี volume เข้ามาอยู่ที่ สิบสองจุดห้าห้า million นะครับ ราคาก็ร่วงลงมาอย่างรุนแรงเช่นเดียวกัน แต่ว่าลักษณะของเขานี่ก็คือต้อง ในวันพรุ่งนี้นั้นมีโอกาสที่จะเปิดหยุดว่าหัวด้านบนคือ สามจุดศูนย์สี่ บาทนะครับ เพราะว่า จากจังหวะนี้ก็คือว่าโอกาส ของเขานั้นมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเราก็มี volume เข้ามาทั้งภายนอกภายในนะครับ จะเห็นว่าราคาทั้งภายนอกภายในนั้นเข้ามาทั้งสองทั้งสอง volume เลยนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นจังหวะที่จะ รับรับราคาที่ต่ำนะครับสำหรับตัว ซี เอช จี หรือจุฬารัตน์นะครับ Hospital นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแต่ว่านะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลง แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ชี้ลงนะครับ มีโอกาสที่ยังจะลงต่อนะครับ ยังยังไม่สะเด็ดน้ำดีนะครับ เพราะฉะนั้น ดูจากจังหวะนี้ก็คือเขาลงมาแล้วก็เปิด เปิดเป็นจังหวะของการร่วงลงมา เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาก็อาจจะเปิดร่วงลงไปต่อนะครับ หรืออาจจะราคายังคงไม่ดีขึ้นมาในจังหวะวันสองวันนี้นะครับ ก็ต้องรอดูข่าวดีๆก่อนนะครับ ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือตัวที่สามนะครับ ถัดลงมาตัวที่สี่นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ ก็ย่อลงมานะครับ หลังจากที่ จังหวะของการเคลื่อนตัว แต่ว่าเขามีเส้นสองและวันรอรับอยู่นะครับ ยังไงซะ ตัวนี้เราอาจจะรอรับ ดับเบิลยู เอช เอ ที่เส้นสองและวันก็คือราคา สี่จุดหกสอง บาทนะครับ แม้ว่านะครับเป็น volume ส่วนใหญ่ของนักทุนชาวไทยนั้นออก แต่ว่านักทุนต่างประเทศนั้น เข้ามานะครับ ก็คืออยู่ที่ เจ็ดจุดหก million นะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักทุน ภายในจะทำตามนักทุนต่างประเทศก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่านักทุนต่างประเทศนั้น เข้านะครับ คือมี volume เข้าของ ดับเบิลยู เอช เอ แล้วก็คือ ยังไงเสียยังไง ดับเบิลยู เอช เอ ก็ยังคงมีโอกาสที่จะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับ ก็ต้องหาจังหวะเข้าให้ได้นะครับ เพราะว่าราคานั้นมีโอกาสที่ดีดกลับขึ้นไป เนื่องจากว่า ราคาของ มี อี วี รถคือรถ อี เอ นั่นเองก็คือรถไฟฟ้านั่นเองหลายโรงงานนะครับ หมายว่า ไม่ว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศจีนเขามามาซื้อ มาซื้อมาทำ ในโรงงานที่ประเทศไทย นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าหลังจากที่ก่อร่างสร้างตัวเสร็จก็จะเริ่ม ส่งผลผลิตออกไปนะครับ ก็จะค่อยๆเริ่มทำกำไรให้กับ ดับเบิลยู เอช เอ ในช่วงระยะเวลาระหว่างนี้เขาก็ ขยับขยายนะครับ โดย จังหวะของเขานั้นก็ กำลังวุ่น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 อยู่กับ เงินทุนของเขาเองนะครับ ก็ต้องให้ระยะเวลาของเขาหน่อย ตอนนี้ก็ถือว่าเขาย่อตัวลงมา เราก็รอรับที่ ราคาเส้นสองร้อยวันนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ราคาต่ำลงมานะครับ มาที่ตัวสุดท้ายนะครับคืออนันต์นะครับอนันต์ก็ sideway down ลงมานะครับ แต่ว่านะครับในจังหวะที่ sideway down ลงมาเราจะเห็นว่าเขา sideway ด้านข้าง ถือว่าการ sideway ของเขานั้นน่าจะเป็นประมาณ สาม เดือนกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นอนันต์ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป เห็นได้จากนะครับมี volume เข้ามาอย่างมากนะครับ volume ภายใน volume นักลงทุนต่างประเทศก็เข้ามาที่ หกจุดเก้าหนึ่ง million นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แต่ตอนนี้ราคาก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ราคาก็พยายามจะยืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ โอกาสที่จะยืนเหนือเส้นสองเหนือสองเส้นสองร้อยวันก็มีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นทางทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเรา บอกว่าเอ๊ะแต่ละตัวแต่ละตัวได้มีโอกาสทั้งนั้นเลย แต่ว่าเราให้ดูจังหวะของการเข้าให้เป็นนะครับ จังหวะของการเข้าก็คือ volume นะครับ ถ้า volume ยังคงเข้านะครับนักทุนต่างประเทศจะคงเข้านะครับ แสดงว่ามันมีอะไรดีนะครับ ที่จะต้องเก็งกำไรนะครับ เราก็ดูจากนักทุนต่างประเทศเข้านะครับ มี volume มากนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าในวันถัดๆไปก็อาจจะมีราคาพุ่งขึ้นไปก็อาจจะเป็นไปได้ ต้องดูที่ผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ว่าเป็นจังหวะอะไร เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคง sideway ด้านข้าง แล้วก็ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบสอง ยังถือว่ามีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปนะครับสลับอนันต์นะครับ เราก็ต้องดูอะไรครับ ก็ต้องดู เอฟ สี่สิบห้า ผลการดำเนินงานไตรมาสที่ สาม ผลไตรมาสที่ สี่ นะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่เรานำมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านได้ฟังว่า อย่างที่เรานั้น มันก็มีโอกาสที่จะทำกำไรอย่างไร แล้วก็ เบื้องลึกเบื้องหลังของแต่ละตัวใน ห้า ตัวของ Top ไฟว์ นี้มีอะไรบ้างนะครับ แม้ว่าจะไม่มากไม่มายก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ท่านนักลงทุนได้ น่าจะนำไปพินิจพิเคราะห์ดูนะครับ ก็ฝากท่านเอาไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืม กดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ถ้าเกิดท่านมีคำถามเราก็จะตอบคำถามให้ท่าน ตรงไหนที่ข้ามไปก็ต้องขอประทานอภัยไว้ในวันถัดๆไปนะครับเราจะตอบให้ท่านนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ